สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ วันนี้นำกระเป๋าจากโค้ชมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ใบนี้เป็นความร่วมมือระหว่างโค้ชกับทาง Marvel จับมือกันทำคอลเลกชันพิเศษออกมา ตัวกระเป๋าสำหรับใบนี้นะคะ เป็น convertible ก็คือใช้งานได้หลากหลาย เป็นกระเป๋าคาดเอวก็ได้ คาดอกก็ได้สะพายก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสะพายไหล่หรือสะพายข้าง เรามาดูแต่ละส่วนของกระเป๋ากันค่ะ ด้านล่างของกระเป๋าเป็นหนังที่เป็นสีนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มๆ ไปดูในส่วนอื่นๆกันต่อค่ะ ในส่วนของด้านหลังของกระเป๋านะคะ เราจะเห็นตัวหนังอยู่สองส่วน อันนั้นก็คือเป็นช่องสำหรับให้คุณได้ใส่เข็มขัดหรือว่าสาย belt bag นั่นเองค่ะ ถัดไปค่ะ ไปดูในส่วนของซิปบ้าง มุมมองจากด้านบนที่เราเห็นนะคะ จะเป็นซิปเดี่ยวหรือว่าซิปบนนั่นเอง สายค่ะ สายเส้นนี้ก็คือสายสะพายไหล่หรือว่าสายสะพายข้าง ส่วนเส้นนี้ก็จะเป็นสาย belt bag หรือสายเข็มขัดนะคะ เป็นหนังภายในบ้างค่ะ ภายในจะมีช่องเล็กๆอีกหนึ่งช่องนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีช่องให้คุณได้ใส่บัตรอยู่สองช่อง ความยาวของสายนั้นจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง นิ้วครึ่ง สามารถปรับได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาย belt bag หรือว่าสายสะพาย อันนี้เนี่ยพี่หยิบตัว care card กับตัวป้าย tag มาให้ดูว่าตัวของ tag นั้นนั่นคือรหัส สองหกสี่ศูนย์ คือรหัสของตัวกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ดูภายในภายนอกกันเรียบร้อยแล้ว เผื่อว่าคุณกำลังมองหากระเป๋าหรืออยากสะสมเป็นคอลเลกชันที่เป็นสินค้าพิเศษของทางแบรนด์ก็แนะนำค่ะ เป็นกระเป๋าหนังขนาดเท่าไหร่ก็ เจ็ด นิ้วค่ะ จากซ้ายมือไปขวามือนะคะ ส่วนความสูงจากบนลงล่างนั้นจะอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่ง ตัวความหนาของกระเป๋าก็สามนิ้วครึ่ง ถูกใจชอบใจทักทายกันได้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ